สวัสดีครับผมแอนฟอร์ดครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะมารีวิว ฟอร์ดเรนเจอร์ คันนี้เป็นรุ่น XLT 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ครับราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 934,000 บาทเหมือนเดิมกับชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มจัดให้รอบคันครับรายละเอียดต่างๆของรถคันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ รถ XLT คันนี้มากับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับของเดิมจะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับอันนี้มากับเครื่องยนต์ที่เป็นบล็อกใหม่ 2.0 ลิตรแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรและยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับรายละเอียดการตกแต่งของรถคันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับโดยเริ่มจากในส่วนของด้านหน้ารถครับด้านหน้ารถครับที่ไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าของ signature ของตัว Ranger ใหม่ตัวนี้เลยก็คือไฟหน้า LED รูปตัว C หรือไฟหน้าทรง C cam นั่นเองนะครับและไฟหน้าตัวนี้ผมได้อัปเกรดไฟหน้าให้ใหม่นะครับมาเป็นไฟหน้าที่เป็นไฟ LED แบบเม็ดนะครับไฟ LED แบบเม็ดแบบนี้นะครับตัวนี้จะเพิ่มความสว่างรวมถึงจะมีลูกเล่นต่างๆนะครับอันนี้ย้อนหลังไปดูคลิปที่ผมเคยลงเอาไว้ได้นะครับผมจะเปิดไฟลูกเล่นตัวนี้เอาไว้ให้นะครับ ตัวภายในโคมไฟเนี่ยเขาจะเป็นแบบสีดำนะครับทำให้ไฟหน้าเนี่ยดูดุดันดูโดดเด่นดูมีความเป็น SPORT มากยิ่งขึ้นนะครับและตัวกระจังหน้านะครับเราก็จะเห็นกันมานะครับจนชินตานะครับว่าไฟตัวกระจังหน้าเนี่ยก็คือกระจังหน้าที่เป็นทรงแรปเตอร์นะครับพร้อมตัวหนังสือ Ford เนี่ยอันนี้เป็นตัวหนังสือสีดำตัดด้วยขอบสีแดงเพื่อเพิ่มความเป็น SPORT แต่อันนี้มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือข้างๆตัวหนังสือคำว่า Ford เนี่ยเขาจะมีรูปตัว E ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้ดูมีลูกเล่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู จากมุมกว้างๆขึ้นนะครับ จะมีลูกเล่นตัวนี้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของตัวด้านข้างของกระจัง จะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ กระจังหน้าเนี่ยของรุ่น NEXTGEN นะฮะจะเป็นกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่เสริมความดุดันและช่วยในส่วนของเรื่องการรับอากาศให้ดีมากยิ่งขึ้นจะช่วยถนอมในส่วนของ อุปกรณ์ภายในห้องเครื่องและช่วยเพิ่มนะครับในส่วนของประสิทธิภาพของเครื่องยนต์อีกด้วยครับ ที่ฝากระโปรง ได้ติดสกู๊ปเป็นสกู๊ป เรียกว่าทรงฟิตนะครับหรือสกู๊ปแรดนั่นเองตัวสกู๊ปตัวนี้ตัดด้วยกันทั้งหมด3สี คือสีดำที่เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านและสีแดงเพื่อให้เข้ากันกับอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆครับตัวสกู๊ปทรงฟิตเนี่ยจะเป็นสกู๊ปที่มีขนาดใหญ่และดูมีมิติ ดังนั้นนะครับเวลาเราติดตั้งเข้าไปแล้วจะทำให้ด้านหน้าของรถเนี่ยดูโหดดูดุดันมากยิ่งขึ้น ตัวสีเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้เป็นตัวแต่งโชว์เราตัดด้วยสีแดงด้วยนี่ลูกค้าถ้าอยากได้เป็นสีดำสีดำด้านแจ้งกับทางผมได้เลยงานเก็บนะครับ เรียบร้อยสังเกตนะครับ ตัวนี้นะครับมีการซีลเก็บงานอย่างดีครับ XLT นะครับเอกลักษณ์เด่นเลยของเขาก็คือ ตัดด้วยสีโครเมียม ไฟตัดหมอกตัวนี้ขอบของไฟตัดหมอก ก็เป็นขอบโครเมียมครับ ถัดมาครับคันนี้ติดคิ้วล้อแบบเรียบ เราสังเกตนะครับว่าที่รีวิวกันส่วนใหญ่จะเป็นคิ้วล้อที่เป็นแบบมีหมุดเหมือนรุ่นเดิมนะครับ คันนี้เป็นแบบเรียบ และตัวนี้ตัดด้วยอะคริลิกสีแดงนะครับ เสริมความเป็นสปอร์ต สวยงามเลยนะครับ แก้มด้านข้างของตัวรถนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อความสวยงามอย่างเดียว แต่ตัวนี้เป็นช่องนะครับ ระบายลมระบายอากาศนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องด้วย ไม่ได้สวยงามอย่างเดียวนะครับ มีอรรถประโยชน์ด้วยครับ และคันนี้นะครับ เปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่ ของเดิมเนี่ย XLT เนี่ยล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 17 นิ้ว คันนี้เปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่เป็นล้อแม็กของเลนโซ่พร้อมกับยางเลนโซ่ ยางตัวนี้เป็นยาง RT ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 60 R18 ตัวนี้เลี้ยวไม่ติดนะครับ สวยงามและกำลังดีเลยนะครับ มีความนุ่มนวล และยาง RT เนี่ยเขาจะอยู่ระหว่างยาง AT กับยาง MT นะครับ ยางตัวนี้วิ่งได้ในทุกๆสภาพผิวเป็นแบบของแท้เลยนะครับ ถัดมาครับที่บันไดนะครับ บันไดข้างนะครับ จะเป็นแบบสีดำด้านทั้งชิ้นของตัว XLT ตัวนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้ว กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ ไม่ว่ารถจะสีอะไรกระจกมองข้างจะเป็นสีนั้นรถคันนี้เป็นสีดำกระจกมองข้างก็เป็นสีดำรวมทั้งตัวมือเปิด ตัวมือเปิดก็เป็นสีดำรวมถึงนะครับ ตัวนี้เป็น Smart Entry นะครับ เวลาที่เราสอดมือเข้าไปเนี่ยกุญแจอยู่ภายในตัวเนี่ยจะเปิดได้เลยนะครับ เปิดเข้ามาแล้วนะครับ จะพบกับในส่วนของแผงประตูด้านข้าง ซึ่งแผงประตูด้านข้างเนี่ยสังเกตนะครับว่าตัวเปิดประตูหายไปแล้ว ตัวนี้มาอยู่ตรงด้านที่จับประตูนะครับ เป็นบีบแล้วดันออกหรือบีบแล้วดึงเข้าอย่างนี้เลยนะฮะ ตัวด้านข้างตัวนี้มีการปั๊มลายนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามความเป็นสปอร์ต รถคันนี้นะครับ เวลาขับไปจะล็อกให้อัตโนมัติ เวลานะครับที่เราจะเติมน้ำมันเราต้องมาปลดล็อกรถนะครับ ไม่มีที่เปิดฝาถังน้ำมันแล้วครับ ถัดมาครับ รถ XLT ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวเบาะผ้าทรงสปอร์ตไม่อมฝุ่นนะครับ ตัวนี้ และตัวเบาะนะครับ จะมีขนาด ใหญ่ขึ้นจากเดิม เบาะมีความนุ่มนวลขึ้นกว่าเดิม นั่งสบายขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ เหมาะกับการเดินทางครับ เดินทางไกลเนี่ย นั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่เมื่อยล้า และถ้าหากว่าลูกค้าอยากได้เบาะหนังอันนี้ทักมาคุยกันได้เลย ถัดมาครับในส่วนของเสา A นะครับ เสา A เนี่ยจะมี ตัว จับนะครับ เวลาที่เราขึ้นรถเนี่ยจับตรงเสา A ได้เลย รวมถึงผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็มีให้นะครับ สวยงามเลยทีเดียว ถัดมาครับในส่วนของกระจกนะครับ ด้านหลังของกระจกจะมีช่องต่อ USB ไว้ด้านหลังกระจกเผื่อว่าเราเอาไว้ต่อกับกล้องบันทึกหน้ารถไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากแล้วครับ ภายในสวยงามนะครับ ดีไซน์ใหม่ ลงตัวมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอที่เป็น Sync 4A นะครับ ตัวนี้มีเมนูภาษาไทย รวมถึงสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ Apple หรือ Android ได้เลยนะครับ แบบไร้สายนะครับ เราเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ และนอกจากนั้นตัวหน้าจอนี้นะครับ ก็มีคู่มือของรถเนี่ยที่ฝังไปที่หน้าจอ รวมถึง ตัวนี้จะมีในส่วนของแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ เราสามารถสั่งสตาร์ทรถ สั่งดับรถได้นะครับ รวมถึงเช็คศูนย์บริการหรือการเช็คระยะเข้าศูนย์บริการได้อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับจะเป็นในส่วนของแอร์นะครับ และตรงด้านล่างของแอร์เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ด้านล่างของแอร์ตัวนี้จะมีแท่นชาร์จนะครับ ในส่วนของแท่นชาร์จตัวนี้ที่นิ้วผมเนี่ย อันนี้เป็นแท่นชาร์จแบบไร้สายนะครับ วางเข้าไปเนี่ยโทรศัพท์ของท่านถ้ารองรับแบบไร้สายเนี่ยจะชาร์จให้เลย และด้านบนนะครับจะมีช่องต่อ USB A USB-C นะครับ ตัวนี้หลาย ๆ คนนะฮะ เริ่มมาใช้ช่องที่เป็น USB-C กันแล้วนะครับ จะชาร์จได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตรงปุ่มนี้จะเป็นในส่วนของโหมดการขับขี่ และตัวนี้มีระบบป้องกันการลื่นไถลด้วยนะครับ หัวเกียร์สามารถปรับตั้งบวกลบได้ใช้งานง่ายนะครับ ถัดมาครับ ในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยของทาง ฟอร์ดเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction และเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ปรับหน่วงนะครับตามความเร็วของรถยนต์ รถ XLT จะมีในส่วนของ Cruise Control มาให้ Cruise Control ระบบเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ สามารถตั้งรถ บวกลบความเร็วได้นะครับ แล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ ด้านขวาเป็นการปรับในส่วนของหน้าจอตัวรับโทรศัพท์จะอยู่ด้านนี้ ตัวรับและตัววางอยู่ในปุ่มเดียวกันเลย หน้าจอนะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมให้ดูที่หน้าจอ หน้าจอสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าปัดดิจิตอลสามารถเลือกแบบได้มีโหมดการขับขี่ และก็ตัวนี้นะครับ เวลาที่ผมกดเนี่ยเข้าไป นี่จะมีโหมดการขับขี่ขึ้นมาเป็นโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง และโหมดถนนลื่นนะครับ ตัวหน้าปัดนี้เป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้วนะครับ เป็นดิจิตอลแบบเต็มเลยนะครับ สวยงามใช้งานง่าย แล้วก็มีเมนูภาษาไทยครับ มีปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับ push start นะฮะของตัว XLT พวงมาลัยตัวนี้นะครับ เราได้อัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะครับ พวงมาลัยเนี่ยของเดิมของ XLT เนี่ยจะปรับได้แต่ขึ้นลง อันนี้ดึงเข้าดึงออกได้ สังเกตนะครับว่าคอพวงมาลัยเนี่ยจะมีความยาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลามีความยาวแล้วเราสามารถดึงเข้าดึงออกได้ยาวแล้วก็ขึ้นลงเนี่ยได้สูงนะครับ จะเหมาะกับทุกสรีระเลย ช่องแอร์เป็นช่องแอร์ที่เป็นทรงใหม่แล้ว ช่องแอร์ตัวนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ แล้วก็มีตัดด้วยขอบ piano black แล้วก็ตัดด้วยขอบสีเงิน ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟตัดหมอก แล้วก็ตัวนี้ปรับความสว่างของหน้าจอนี้ปรับความสูงต่ำของหน้าจอได้ครับ ไปกันคร่าวๆนะครับ ข้อมูลจะมาเพิ่มเติมเนี่ยอยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยรบกวนช่วยโทรมาสอบถามนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังต่อ ด้านหลังเนี่ยกว้างขวางภายในเนี่ยจะกว้างกว่าเดิมนั่งสบายมากกว่าเดิม และที่สำคัญมีช่องแอร์ด้านหลังมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับช่วยได้อากาศบ้านเรามันร้อนครับ ด้านล่างของช่องแอร์จะมีช่องนะครับต่อนะครับ เอาไว้ต่อกับตัวต่ออุปกรณ์เสริมนะครับ เพื่อเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีที่เก็บด้านหลังนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ สวยงามเลยจริง ๆ ตัวนี้นะฮะตัวจับ เวลาเราจะขึ้นรถเนี่ย เพิ่มความปลอดภัยนะครับ สติกเกอร์นะครับก็มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายลาย และรถคันนี้นะครับ เราได้ติด roll bar หลังเหล็ก 6 ขาของตัว Outlander ครับ ตัว roll bar หลังเหล็กตัวนี้นะครับ ปกติเขาจะมีช่องเอาไว้มาให้อยู่แล้วนะครับ ให้เรายึดเนี่ยอันนี้มีมาจากทางฟอร์ดเลย ช่องเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เราแกะตัวนี้ออกมาแล้วสามารถยึดเข้าไปกับตัวถังรถได้เลยครับ สังเกตเดิมที XLT เนี่ยเขาจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่หลังท้ายกระบะ แต่ไฟเบรกดวงที่ 3 เนี่ยเวลาเราติด roll bar ไปแล้วนะครับ ก็จะบดบังตัวไฟเบรกดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ปลอดภัยเวลารถหลังที่ขับตามเรามา เราย้ายในส่วนของไฟเบรกนะครับ ตรงหลังกระบะมาอยู่ตรงนี้ เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น รวมถึงตัวนี้จะเป็นแบบสีดำด้าน เราไม่ต้องมาติดตัวครอบแล้วสวยงามกว่าเดิม และรุ่น XLT เขาจะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังกล้องตัวนี้จะเป็นมุมกว้างและเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ตัวด้านท้ายนะครับติดในส่วนของตัวครอบฝากระบะท้ายที่เป็นตัวหนังสือ ฟอร์ดเหมือนเดิมครับก็ทำเป็นสีดำตัดด้วยขอบสีแดงเช่นเดียวกับอุปกรณ์ข้างหน้าและลูกค้าอยากให้ทำสีอะไรก็แจ้งได้เลยรวมถึงตัวหนังสือ Ranger เนี่ยตัวนี้เป็นตัวปั๊มแต่เราทำตัวหนังสือให้เป็นสีแดงเพิ่มขึ้นมานะครับ สังเกตว่าตัวกระบะท้ายนะครับจะเหมือนกับมีสปอยเลอร์ยื่นมานิดๆอันนี้เป็นทรงเดียวกับตัว F150 เลยนะครับ และก็ตัว XLT ก็จะมีในส่วนของตัวที่เหยียบด้านท้ายด้วยตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูผมเอามือไปวางแปะไว้นะครับตัวนี้เห็นไหมตัวนี้รับน้ำหนักได้100 กิโล กันชนท้ายเปลี่ยนใหม่เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะครับพร้อมห่วงล่างโอเมก้าสีแดงอันนี้ตรงรุ่นใส่ได้พอดีไม่มีการดัดแปลง สวยงามเพิ่มความแข็งแกร่งและแข็งแรงนะครับ เวลาที่เราขับรถเนี่ยเราเกิดมีอุบัติเหตุมีรถมาชนเนี่ยตัวนี้ซับแรงได้ดีนะครับ คิวล้อด้านท้ายนะฮะสวยงามเลยนะครับดูลงตัวมีการเว้าสวยงามเลยแล้วก็ตัวรุ่นใหม่นะครับตัว ฟอร์ดทุกรุ่นนะครับโช้คจะมาอยู่นอกแคสซีนแล้วนะครับ ตัวรถมีขนาดกว้างมากขึ้นกว่าเดิม5 เซนนะฮะตัวโช้คก็มาอยู่ข้างนอกได้เพิ่มความเกาะถนนผมเชื่อว่าอีกหน่อยรถกระบะในเมืองไทยนะครับ ทุกรุ่นนะฮะ ก็จะทำแบบนี้แหละครับ ใช้งานได้ดีสวยงามสติกเกอร์มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบแล้วด้านข้างตัวรถนะครับสังเกตนะครับจะมีตัวกาดด้านข้างตัวนี้ต้องซูมให้ดูนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นออปชั่นเสริมอันนี้เราแต่งโชว์นะครับลูกค้าเนี่ยอยากติดหรือไม่ติดแจ้งกันได้ครับ ออปชั่นเสริม เพิ่มความหล่อล้อแม็กก็มีให้เลือกหลายแบบหลายลายนะครับ อยากได้แบบ ไหนลายไหนแจ้งกับผมได้เลยครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ติดตั้งผ่านโชว์รูมนะครับของผมนะครับมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบการที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับลูกค้าไม่ต้องห่วงวนใจทั้งสิ้นหากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ